โอ้โห ชึบ เออ ปลาซิวครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาใส่ที่ดักกุ้งอีกแล้วนะครับ เป็นหนองที่เราเคยมาดูเขาลงปลากันแล้วนะครับ หนองนี้มีเจ้าของนะ เขาซื้อแล้วเนาะ แต่ว่าคนที่ซื้อก็เป็นญาติของเราเองนะครับผม ผมก็เลยขออนุญาตเขามาใส่ที่ดักกุ้งดูนะครับ ว่ามันจะมีกุ้งหรือเปล่านะครับ โดยเขาก็บอกว่ามีนะ มีแต่ไม่รู้ว่ามีเยอะมีน้อยแค่ไหนนะครับ <laughs> ก็มาทดสอบดูแล้วกันนะครับ ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเรามาเล่นมาทดสอบกันดูแล้วกันนะ มีไม่มีพรุ่งนี้เช้ารู้กันนะครับ
Okay.
ไปเจอกัน ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ในช่วงเช้าๆนะฮะ วันนี้เราตื่นสายนิดนึงนะครับ มาเก็บที่ดักกุ้งนะฮะ ในหนองที่เรามาใส่ไว้เมื่อวานนะครับ โอเค ไม่ต้องพูดเยอะครับ เดี๋ยวเราลงไปเก็บเลยนะครับ หลังแรกอยู่ตรงนี้ ผมก็ใส่ไว้โล่งๆเลยนะครับ ไม่ได้เอาอะไรปกไว้ด้านบนเลยนะ อ่ะ แล้วก็ไม่ใส่ลึกด้วยนะครับ มาดูด้วยกัน โอ้โห กุ้งมีนะครับ แต่ว่าหอยเนี่ย หอยเชอรี่อ่ะ ดูสิ <laughs> มีกุ้งอยู่นะครับ แต่ว่าหอยเชอรี่นี่โคตรเยอะเลย เออ โอเคครับผม มีกุ้ง มีกุ้ง แต่ว่าหอยเยอะเกินไหมเนี่ย มีปูด้วยนะครับตัวหนึ่ง โอเคครับผม เดี๋ยวเราเอาหอยออกแล้วก็เก็บนะฮะ มาดูครับผม หลังที่สองเนี่ย กุ้งไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่าหอยเชอรี่นี่โคตรเยอะเลย <laughs> ไม่ตรงเป้าหมายอยู่นะ ดึงขึ้นมาเลยครับ ชึบ เออ ปลาซิวครับผม เห็นไหม
Okay.
กระโดดดองๆ มีปลาซิวนะครับ แล้วก็มีหอย มีกุ้งเนาะ หอยนี่ไม่พลาดเลยนะครับ หอย หอยเชอรี่ อ่ะ หลังที่สามอยู่ตรงนี้นะครับ มาดูด้วยกันครับผม มันไม่ค่อยมีกุ้งเยอะนะครับ มันเข้ามาทีละนิดละหน่อยเนาะ ที่จริงมันก็มีอยู่แหละนะ แต่ว่าที่เยอะจริงๆก็คือหอยเชอรี่ครับผม ชุบ อ่ะ มีไหม มีกุ้งไหม ก็มีกุ้งอยู่นะครับ นิดนึงเนาะ แต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ ก็พอได้อยู่นะ มีปลาซิวนะ แล้วก็หอยเชอรี่เหมือนเดิมนะครับ ไม่พลาดเลย เอาละครับ มาดูที่หลังต่อไปนะครับ ใส่ไว้โล่งๆ แบบว่าไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะ มีอะไรหรือเปล่า ดึงขึ้นมาดู ฟึบ อ่อย <laughs> ไหนอะ ก็มีพวก ปลาซิวนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็กุ้งนิดนึงนะ แต่ว่าก็มีหอยเหมือนเดิมนะครับ หอยเชอรี่ มองๆเข้าไปมีอะไรหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะ เดี๋ยวมา ดึงขึ้นมาดูด้วยกันเลยนะครับ เอ้ย กุ้งก็ไม่ค่อยเยอะนะ แต่ก็พอได้อยู่นะครับ ได้กินอยู่หรอกนะ หนองนี้ แต่ว่าถ้าจะเอาปลาบู่ก็คงต้องไปที่เดิมเนาะ <laughs> ปลาบู่มีราคานะครับ ชุบ อึ๊บ มีอะไรหรือเปล่า อ๋อ มีกุ้งอยู่นะครับ มีกุ้งกับปลาซิวอยู่นิดนึง นะ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ มีอยู่นิดนึงจริงๆนะ นิดจริงๆอ่ะ <laughs> นับตัวนะ นับตัวได้นะครับ แล้วก็หอย มีปูหนึ่งตัวนะครับ หลังต่อไปของเรานี่ครับ โอ้โห ดูจุดที่วางไว้ <laughs> น้ำไม่ท่วมเลยนะ มาครับ ที่จริงเราก็ต้องใส่ไว้แบบประมาณนี้แหละนะครับ โล่งๆ แล้วก็ ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ถ้ามีกุ้งมันก็เข้า นะ แต่ว่าถ้ามันไม่มีมันก็ไม่เข้า <laughs> อย่างที่เห็นนี่แหละนะ มีนะครับ มีเข้ามาอยู่ นิดนึงนะ แต่ก็ไม่เยอะนะครับ โดยหลักแล้วปกติถ้ามันมีกุ้งเยอะเนี่ยมันก็ต้องเข้าเยอะแล้วแหละนะครับ มันเป็นจุดที่ไม่ค่อยมีกุ้งแล้วมั้งนะ โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเก็บไว้รวมๆกันนะครับ อย่างน้อยก็พอกินแล้วแหละวันนี้นะครับผม โอเค มีนิดเดียวนะครับ เห็นไหมนิดนึงนะ โอเคครับ เก็บไว้ จุดต่อไปนะครับ ก็บริเวณนี้ เอานี่มาปกไว้นิดนึงนะครับ มีหอยเชอรี่มาต้อนรับหนึ่งลูกนะครับ <laughs> ข้างในก็คง มีไม่ต่ำกว่า สามสี่ ลูกแน่นอนนะฮะ มา อุ้ยกุ้งอยู่ด้านบนเนาะ ชุบ อืม ไหนอะ มีอะไรบ้างข้างใน มีปลาบู่หนึ่งตัวนะปลาบู่เล็กๆ <laughs> ยังอุตส่าห์มาอีกเนาะ ตัวเท่าอะไรเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเราปล่อยมันไปดีกว่านะครับ กุ้งไม่ค่อยมีเลยนะฮะ เท่าที่มองดูไม่ค่อยเห็นกุ้งเลยนะ นี่นะครับ โล่งๆเลยนะครับผม หลังนี้ ไม่หมาน <laughs> นะครับผม ใกล้จะหมดแล้วนะ น่าจะเหลืออยู่สามหลังสุดท้ายนะครับ คือมันเริ่มสายแล้วครับ แดดเริ่มจะร้อนแล้วนะฮะตอนนี้ หลังนี้เป็นไงบ้างฟึบ อือหือ มีกุ้งอยู่ สามสี่ ตัวนะครับ นอนอยู่ในนั้น เฮ้ย อะไรเนี่ย ไม่หมานเลย โอเคครับผมไป อ่ะมาดูที่หลังต่อไปนะครับ เอ๊ะหรือว่าเราใส่ผิดวิธีวะ <laughs> ไม่น่าจะใช่นะ ผมว่ามันไม่มีกุ้งนั่นแหละนะถ้ามันมีมันก็คงเข้าแล้วล่ะ มา ชุบ โอ้โห พอๆกันเลยนะครับแถวๆนี้ สู้ฝั่งทางโน้นไม่ได้เลยนะครับฝั่งทางโน้นน่ะสู้ฝั่งทางโน้นไม่ได้นะครับ มีนิดเดียว หลังสุดท้ายนะครับผมของวัน ผมว่าถ้าเราจะใส่แบบนี้ผมว่าเราไปใส่เอาปลาบู่น่าจะ work กว่านะครับ <laughs> น่าจะได้ดีกว่านะว่าปลาบู่มันก็ค่อนข้างที่จะมีราคานะครับแล้วก็ขายง่ายอยู่นะ ดูดิกุ้ง กุ้ง อึ๊บ โอ้ย อ่ะก็พอได้อยู่นะครับมีปลาซิวแล้วก็มีกุ้งนิดหน่อยนะครับส่วนมากก็เป็นหอยเหมือนเดิมไปครับผมครบสิบลังแล้วนะครับก็ประมาณนี้แหละวันนี้นะครับถือว่าเราได้มาทดสอบแล้วนะครับว่ามันมีกุ้งหรือเปล่ามันก็มีนะครับแต่ว่ามัน ไม่เข้าเนาะเข้าน้อยหรือว่ามีน้อยก็ไม่รู้นะครับ โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูปลาดูกุ้งรวมๆกันที่บ้านนะครับมาได้เยอะแค่ไหนวันนี้นะครับส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเราไปใส่เอาปลาบู่น่าจะ work กว่านะครับที่หมายเดิมของเรานะ โอเคครับผมเราก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับกุ้งในวันนี้นะครับก็ไม่เยอะสักเท่าไหร่เนาะก็ถือว่าเรามาทดสอบหมายนะครับมาเล่นมาเที่ยวมาชมวิวเนาะไม่เป็นไรนะครับผมก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าพอกินแล้วแหละนะครับได้เยอะกว่านี้ก็กินไม่หมดอยู่ดีนะครับ <laughs> นอกจากเอาไปขายเนาะแล้วก็แบ่งๆกันญาติกันกินก็ประมาณนี้นะครับอะไรที่มันไม่มีมันก็ไม่มีแหละนะครับ มันต้องดูหมายด้วยนะครับว่ามันมีหรือเปล่าเนาะก็แปลว่ามันมีน้อยนะครับหมายนี้นะเราจะไปฝืนมันไม่ได้นะครับสำหรับเรื่องพวกนี้นะสิ่งที่เราทำได้ก็คือยอมรับมันนะครับแล้วก็มีความสุขกับมันนะครับไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่นะฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับหากชื่นชอบก็อย่าลืมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ